bmw rninet Scrambler ยู เอส นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์เพียงแค่ สี่พันสองร้อย กิโล เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ ใหม่ๆ ใส ๆ ตามสูตรเลย ฟังเสียงกันหน่อย ท่อเป็นท่อ Akrapovic จากโรงงานนะครับ character จริงๆ บิดแล้วโยกเลย นี่ สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ มากับสีเทาหล่อๆเลย คู่กระเบาะน้ำตาลนะครับ ท่อ Akrapovic จากโรงงานยางหน้าหลัง Metzeler นะครับ แล้วก็ crash bar กันเครื่องซ้ายขวาครบๆ รุ่นนี้ปั๊ม Brembo กันสะบัดจากโรงงานครบๆแล้วนะครับ ออกใหม่ราคาสูงมาก วันนี้เราใจอีกเช่นเคย วนกันดูครับ ใครหา naked bike ใช้งานในเมือง คล่องตัวเท่ๆ มีรสนิยมมากับแบรนด์ BMW วิ่งน้อยๆ มือเดียวต้องคันนี้นะคันนี้เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเครดิตดีใช้เงินดาวน์ออกรถนิดเดียวนะครับ สนใจโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ